สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ พาทุกท่านมายกตุ้มกุ้ง ใส่ซ้ำเหยื่อใส่ซ้ำวันที่สองดูครับ เมื่อวานเรามายกไปก็ได้ไปเยอะพอสมควรครับ มาดูวันนี้เขามาสายครับ ออกหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ พอดีไปธุระอยู่ครับ ดูกันเลยครับ โอ้ย หอย กุ้งก็พอมีครับ แต่หอยเยอะมาก โอ้ เดี๋ยวขอหอยออกก่อนนะครับ ครับ พอได้ยอมอยู่ครับ หอยมันเข้าไปเยอะครับ กุ้งมันเลย ไม่เข้าครับ โอ้ หอยเยอะจริงๆ เอาดูครับ เหยื่อมันจะหมดแล้วล่ะครับ เหยื่อมันใส่ซ้ำมาสองวันแล้ว ดูครับ อพอได้ยำอยู่ครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ สู้เมื่อวานไม่ได้ครับ อ่ะมาดูหลังนี้ครับ นี่ครับ ใส่ตรงนู้น ใบไม้เต็มเลย น้ำลงครับ อู้ไม่มีกุ้งเลยครับ มีแต่หอย ไม่มีกุ้งครับ มีแต่หอย โอ้พอมีอยู่ครับ แต่ไม่เยอะ มีอยู่ครับ แต่ไม่เยอะ หอยมีแต่ลูกใหญ่ๆครับ เดี๋ยวสรุปให้ดูครับ เท่ากับหลังเมื่อกี้ครับ แต่มันมีปลากระดีด้วย นี่ครับ น้ำลงเยอะครับ เดี๋ยวไปใส่น้ำลึกๆครับ ตรงนี้ไม่มีกุ้ง เดี๋ยวเทให้ดูครับ พอได้อยู่ครับ พอได้ยำอยู่ เอามาต่อครับ หลังนี้ครับ มีเปล่า หลังนี้เยอะอยู่ครับแต่หอยก็เยอะเหมือนกันครับ โอ้สุดยอดหอยเลย เดี๋ยวขอเก็บหอยกันครับ นี่ครับ สรุปก็ได้พอๆกันครับ เดี๋ยวเทให้ดูครับ ประมาณนี้ครับ นะครับยกมาสามหลัง ก็ได้ยำอยู่ครับ ไปต่อครับ ว่าเรามาสายแล้วกุ้งมันออกหมดก็ไม่รู้ครับ มัน เจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วเนี่ย อู้หอย กุ้งพอมีครับแต่มันหอยเยอะกว่า ผมว่ากุ้งมันออกหมดครับ เดี๋ยวขอเก็บหอยกันครับ ครับ สรุปก็ พอได้อยู่ครับเนี่ย ได้ยำอยู่หรอครับ เทให้ดูครับ ครับ ก็โอเคครับ ครับคราวนี้มาดูตุ้มดักปลาไหลบ้างครับ กุ้งก็มีครับแต่มีหอยเยอะกว่า นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาดูวิธีอ่า นี่ครับวิธี เอาตุ้มปลาไหลมาดักกุ้งแล้วก็กันหอยมันเข้าไปครับ เดี๋ยว จะพาไปทำวิธีทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดักด้วยตุ่มดักปลาไหลคลิปหน้า ดักปลาไหลอีกครั้งหนึ่งครับ มาสายครับกุ้งมันออกหมดครับ มีแต่หอยครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาทำวิธีกันหอยเข้านะครับ ไปต่อครับหลังสุดท้ายแล้ว มีครับมีมีกุ้งแต่หอยเยอะครับ กบ โอ้หอยเยอะมากครับ กุ้งเยอะครับหลังนี้โอ้สุดยอดครับ กุ้งเยอะมากเลยครับอุ้ยโดดออกครับ โอ้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหอยกันครับกุ้งโดดออกหมด ครับสรุปแล้วหลังนี้มีตัวเยอะที่สุดครับตัวงามทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่ๆใสๆเลยครับนี่ นะครับ นี่ครับ เทให้ดูครับ โดดออกก็เยอะครับ นี่ครับ ตุบหนึ่งก็เยอะอยู่เหมือนครับ ได้ ยำหนึ่งพอดีเลยหลังนี้ได้ยำหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่นั่นเลยครับหลังนี้ ยำหนึ่งเลย ได้พอยำเลยครับหลังนี้ ครับสรุปผลงานวันนี้ครับ ก็พอได้อยู่ครับ ไม่น้อยกว่าเมื่อวานเท่าไหร่ครับ พอได้ยำครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ